วันนี้เรามารีวิวกระเป๋ากล้อง DOMKE F-8 Small Canvas Shoulder Bag เนาะแบรนด์นี้ก็เป็นที่ชื่นชอบของคนที่ชอบงานกระเป๋าที่เป็นลักษณะของทรงแบบเนี้ยเป็น signature ของเขาเลยผ้าแนวนี้มันก็จะรู้สึกแบบมีความเก๋ๆหน่อย อันนี้ก็เป็นแบบตัวไซส์เล็กของเขาเลยใส่ DSLR ได้ใส่ mirrorless ได้ต้องเป็นพวกไซส์ไม่ใหญ่มากนะแล้วก็อาจจะมีใส่เลนส์เสริมได้สักหน่อยนึงอันนี้เดี๋ยวเราลองสะพายให้ดูนะก็แน่นอนก็ถ้าเป็นกระเป๋าทรงนี้ก็จะสะพายแบบ shoulder bag ก็ได้หรือจะสะพายเป็นแบบว่า cross body แบบนี้ก็ได้ สายเขาเนี่ยด้านหลังมันก็จะแบบเนี่ยมันจะมี2เส้นด้านหลังสายเนี่ยเป็นยางๆนิดนึงเพื่อเพิ่มความหนืดเวลามันสะพายมันจะได้ไม่ไหลลื่นง่ายๆแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อเดี๋ยวเราให้ดูเนื้อมันก่อนอันนี้ก็จะเป็นเนื้อผ้าแคนวาสเนาะซึ่งเนี่ยลักษณะของผ้าแคนวาสก็จะมีลักษณะเฉพาะแบบเนี้ย ด้านหน้าตรงนี้เขาจะใช้เป็นแบบขอเกี่ยวแบบนี้เนาะก็สามารถที่จะปลดล็อกด้วยกันปลดล็อกขอเกี่ยวเอาจริงมันไม่ได้สะดวกมากนะพวกลักษณะการใช้งานของกระเป๋าแบบเนี้ยแต่มันเป็นแบบความชอบไงเป็นสไตล์อะไรเงี้ยด้านหลังก็จะมีช่องใส่ของเอาไว้ใส่แบบพวกอะไรเร็วๆสมมติจะใส่ฝากล้องอะไรเงี้ยนะแคปเลนนะใส่ไว้อะไรเงี้ยระหว่างที่ถ่ายรูปอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะแบบเป็นช่อง Quick Access เร็วๆหรือจะเวลาเดินทางจะใส่พวกบัตรรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยก็ได้อยู่ช่องหลังนี้ช่องด้านข้างก็จะมีอีก2ช่องเนี่ยก็ใส่ของได้นะจะใส่พวกฟิลเตอร์อะไรเงี้ยใส่แบตก็ได้ช่องก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรหรือจะใส่เป็นพวก power bank อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน นะมี2ช่องเลย2ฝั่งเงี้ยโอเคแล้วก็ข้างในด้านบนฝาเขาเนี่ยก็จะมีช่องเปิดซึ่งตรงกระเป๋าใส่ของจะอยู่ด้านบนนะเวลาเปิดมาจะงงนิดนึงเพราะเวลาเทลงมามันจะอยู่งี้อยู่ด้านบนเวลาหยิบของต้องระวังนิดนึงมันเนี่ยต้องแบบเปิดออกมาก่อนแล้วมาหยิบด้านนี้แทนถ้ารูดฝั่งนี้ปุ๊บเนี่ยบางทีของมันจะหล่นลงมาได้อันนี้ต้องระวังหน่อยด้านใน ก็ง่ายๆเป็นช่องเดียวเลยแล้วก็มี partition ให้2แผ่นเรียบง่ายมากเลยแล้วก็มีติดป้ายนิดนึงว่า made in USA อะไรเงี้ยอันนี้เดี๋ยวเราลองใส่ให้ดูนี่อันนี้คือ EOS R5 แล้วเนี่ยก็สามารถใส่ลงไปได้เลย ปึ๊บ นะก็ยังเหลือๆเลยประมาณอย่างนี้ อันนี้เอา partition ออกอันนึงนะนี่ยังใส่เลนส์ที่แบบไม่บวมมากได้อีกสักอันหนึ่งอันนี้คือใส่ EOS R5 เข้าไปเพราะนั้นสำหรับใครที่แบบว่าเป็นพวกใช้แบบเลนส์ตัวเดียวเนี่ยสบายๆอยู่ละขอให้มันแบบไม่ใช่เลนส์ที่แบบว่ายาวมากเกินไปโอเคแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้มีช่องใส่ของอีกช่องหนึ่งใหญ่ๆก็เรียกเป็นกระเป๋าเล็กๆที่แบบมีช่องถึง8ช่องเลยนะสามารถใส่ได้หลากหลายมากใครชอบกระเป๋าใบเล็กๆสามารถที่จะพกพาของได้สะดวกแล้วก็มีความเก๋ก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะทาง ilovetogo.com/shop ถ้าใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเรามีทาง Line @ilovetogo หรือจะทาง Facebook Messenger ก็ได้หรือใครอยากจะสั่งซื้อทาง Shopee Lazada เนี่ยลองติดต่อเข้ามาดูยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม